สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอมอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้อาจจะแบบเสียงไม่แหลมไม่ต้องเบาเสียงกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะเพราะว่าแอมเนี่ยไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ว่าอยากมาทำนะคะเกี่ยวกับสงการนะ,ะ,ละหลายๆคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากๆากนะคะว่าอยากให้ทําคลิปวิดีโอแต่งหน้าในวันสงการนะคะคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตเป็นหยิบไอเทมนะัดกันน้ํากันเหงื่อขึ้นมาพูดแทนแล้วกันนะคะซึ่งเป็นไอเทมที่แอมใช้จริงๆนะในวันสงการที่แล้วนะคะขอเล่าความซ่ร้าของตัวเองนิดนึงว่าปกติเนี่ยแอมจะชอบไปเล่นสงการแถว RCA นะคะแล้วก็เล่นตั้งแต่แบบบ่ายโมงนะถึงตีสามนะคะฉันยังไม่กลับบ้านนะ,ะยังว่าตีสามนะหน้าแน่นตลอดะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าไอเทมที่แอมใช้ม,มีอะไรบ้างน,นะคะแล้วก็เป็นไอ ที่นิจัยจริงๆเนาะมาที่ตัวแรกนะคะเป็นนี่เลยเล็บลอนคัลเลอร์สเตนคะ <c oughs> เขาเรียกว่าเป็นรองพื้นในตำนานนะคะที่กันน้ํากัน,น,กน,นเหงื่อแล้วก็แบบว่าสุดๆปกปิดสุดๆจริงๆแอมจะชอบใช้เจ้าต,ตัวนี้ใช้ที่ไรลแล้วลอดทุกทีแล้วหน้านี่แบบน้ําทําอะไรนางไม่ได้จริงๆนะ <c oughs> แต่เวลาที่แอมลงเนี่ยแอมจะลง2ชั้นนะคะและแอมเนี่ยจะชอบใช้เป็นฟองน้ําแบบเนี้ยในการลงนะคะเพราะว่าหน้าจะได้แน่นกว่าเดิมนะแต่ว่าถ้าถามว่าวันไหนที่จะออกไปข้างนอกที่ไม่ใช่วันสงการเนี่ยแอมจะไม่ลงหน้าแน่นขนาดนั้นนะคะแต่ว่าสงการก็แบบ ต้องแน่นจัดเต็มกันนี้นึงนะตัวนี้เอาอยู่จริงๆแต่แอมใช้เป็นรุ่นเก่านะซึ่งหัวปั๊มแอมยังไม่เคยใช้นะอันนี้เนี่ยราคาประมาณ500กว่าบาทคะซึ่งทุกคนน่าจะแบบจับต,ต้องหาซื้อกันได้เนาะและอีกตัวหนึ่งเป็นอันนี้เลยของ c o v e r m a t นะคะตัวนี้เป็น water proof foundation นะซึ่งชื่อบอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นแบบรองพื้นกันน้ำนะตัวนี้แอมใช้นะคะตอนที่แอมเป็นนักเร์นะ จะบอกว่าตอนที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยไม่ใช่แดนเซอร์ปกตินะคือเป็นแดนเซอร์แบบเต้นแบบเหงื่อท่วมตัวแต่รองพื้นตัวนี้ทําอะไรไม่ได้เลยกัแบบหน้านะซึ่งเหงื่อออกมาเป็นเม็ดๆนะคะแล้วก็ไม่ทําให้หน้าเป็นคราบ้วยนะมันดีมากนะคะราคาประมาณ300กว่าบาทนะแอมจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะคะยี่ห้อ Covermark นะตัวนี้ส่วนแป้งน,นะคะจะบอกว่าแป้งตัวนี้เป็นตัวที่แน่นที่สุดตั้งแต่ใช้มานะคะในวันสงการตัวนี้เป็นตัวที่รอดที่สุดนะคืนนี้เลยชีเน่ค่ะตกทีเดียวอยู่แต่ดิฉันตกไปหลายทีมากะคะ่ะ แอมจะใช้เป็นเบอร์2นะคือหลังจากที่แอมลง anc, เล็บล่อนคัลเลอร์สเตชใช่ปะแอมจะลงอันนี้ทับทบท,บทับไปเลยซึ่งตัวนี้เป็นแป้งที่แน่นและเอาหน้าอยู่แบบสุดๆแล้วในวันสงการานต์ซึ่งน้ําทําอะไรไม่ได้เหมือนกัน200กว่าบาทมั้งจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นของที่แบบเฮ้ยมันดีจริงๆและอีกอันนึงนะเป็นแป้งเช่นกันแต่ว่าอันนี้แอมเคยทําไปในคลิปวิดีโอแบบวันสงการานต์แล้วนะคะเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วมั้งนั่นก็คือนี่เลย เรมเมลนะคะตัวนี้เขาจะมีตามร้านฮิ้วอะไรอย่างงี้นะแอมจะใช้เป็นเบอร์นะหนึ่งแปดนะแล้วก็จะทาทับลงไปนะหลังจากที่แอมใช้เล็บดอนแล้วนะคะตัวนี้เอาอยู่เหมือนกันน้ําทําอะไรไม่ได้เหมือนกันนะคะซึ่งน้ําออกมาก็จะเป็นเมนเเม็ดอะซึ่งดีงามมากประมาณ300เนาะต่อมานะคะจะเป็นไอเทมสาหรับคิ้วนะซึ่งตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็เป็นตัวที่ซื้อใช้ซ้ําแล้วก็แบบซื้อตุนด้วยนั่นก็คือนี่เลยมีความเหนื่อยของเยีย่ยี่รอนะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแพดทูติ้งแพดนะคือจะเป็นเขาเรียกว่าเจลสักคิวนะคะแอมใช้เป็นเบอร์สามนะอันเนี้ยเวลาที่แอมใช้เนี่ยคือแอมจะเขียนแบบรูปคิ้วไปก่อนแล้วก็จะเอาเจลเจ้าตัวเนี้ยเขียนลงไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยรอประมาณ20นาทีนะหรือว่าใครเนี่ยที่แบบต้องการคิวแบบเขาเรียกว่าอยู่ติดทนนานนาน,น,าน,น,าน,น,านจริงเนี่ยให้ทาไว้ก่อนนอนเลยนะคะแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาค่อยลอกนะแอมซื้อตุนเลยนะคะ ราคาถ้าเกิดว่าในออคาหมานเนี่ยน่าจะ2 0 0กว่าบาทนะแต่ว่าแอมจะซื้อตามร้านขายส่งก็จะขายประมาณ199ค่ะซึ่งเป็นอะไรที่อยู่ติดทนนานมากมา,มากมากมนะและอีกตัวนึงนะคะที่แอมใช้นะแล้วก็ใช้ในคลิปวิดีโอปีที่แล้วนะคือนี่เลยของน้องอาชีนะอาชิตาเพอร์เฟกต์บราวนะคะตัวนี้เนี่ย จะบอกว่ากันน้ําได้ดีจริงๆขนาดลงสะว่ายน้ําแล้วนะคะิวก็ยังอยู่นะอันนี้เนี่ยของน้องน่าจะซื้อได้ตามออนไลน์นะคะแล้วก็จะมีขายในร้าน Eve Boy นะ,ะเขาจะมี3สีด้วยกันนะคะก็ลองเลือกดูตามแบบว่าสีผมของเรานะะลองเลือกให้เหมาะนะคะอีกตัวหนึ่งที่ใช้นะคะใช้ในวันแบบว่าปกติทั่วไปนะ,ะแล้วก็ใช้ในวันสงการปีก่อนด้วยนะคะนั่นก็คือน,นี่เลยของเมลินดานะ,ะตัวเนี้ย เป็นมีสอเขียนคิ้วที่แอมใช้มานานจริงๆถ้าเพื่อนๆติดตามแอมจะรู้ว่าแอมใช้มาแบบหมดไม่รู้กี่แห้งต่อกกี่แห้งแล้วซึ่งราคา,าประมาณ8 9 9 9ประมาณเนี้ยตัวนี้นะคะเขาจะเป็นออโต้บาวไลเนอร์นะเขาก็กันน้ำด้วยะคะ่ะแอมจะใช้เป็นสีวอลนัดนะซึ่งเป็นสีน้ำตา นั่นเองจ้าแก้มเนี่ยแอมจะบอกว่าอย่าใช้ฝุ่นนะแบบฝุ่นเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะเราต้องใช้แบบครีมนะที่แอมชอบใช้เนี่ยก็จะมีเป็นท็อปช็อปตัวนี้นะคะจะเป็นแบบครีมนะแต่มันไม่มีขายท้ายเพราะฉะนั้นอย่าหลายคนจะหาซื้อยาท้ะแอมเลยแนะนําให้ใช้เป็นนี่เลยให้ใช้เป็นลิปสติกแทนนะบางวันเนี่ยวันไหนที่แบบแอมขี้เกียจใช้เขาเรียกว่าขี้เกียจใช้บัตออนแบบฝุ่นอะแอมก็จะใช้อันเนี้ยของนิสนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลิปครีมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแบบเป็นเนื้อครีมๆนะคะเวลาทาจะทาง่ายนะ จริงๆเพื่อนๆเลือกตามสีที่เพื่อนๆชอบไปเลยนะแตะไปประมาณ3จุดนะคะแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยนะหลังจากที่ทารองพื้นนะคะแล้วก็ค่อยทาแป้งทับนะก็จะช่วยทําให้แบบเขาเรียกว่าบัตชออนนะไม่ใช่บัตออนจะช่วยทําให้ลิปสติกเนี่ยติดแก้มทนนานมากขึ้นนะแอนจะชอบใช้เป็นสีแบบโทนชมพูแบบเนี้ย ซึ่งจะบอกว่ามันติดคนนานดีมากๆแล้วก็น้ำเนี่ยทำอะไรนะ้ำไม่ได้เช่นกันนะคะถ้าเอามาทาแก้มนะส่วนลิปสติกนะแอนแนะนําว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้แบบติ้นดีกว่านะคะเพราะว่าติ้นเนี่ยเราสามารถเติมได้นะทั้งแก้มทั้งปาดคะ่ะที่แอมชอบมากที่สุดนะคือตัวนี้เลยของ The Face Shop นะคะแอมเห็นพี่นะัตตี้ก็ใช้ตัวนี้นะมันดีมากๆเลยอนะราคาจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่แต่แบบมันดีมากแอมจะใช้เป็น มานะคะแล้วก็จะมี PK 0 4นะเป็นสองสีที่สวยมากๆเลยนะคะก็ลองหาหากันดูเนาะสำหรับคนที่ต้องการตินนะเพราะว่าตัวนี้ติดทนนานดีแล้วก็ไม่ทําให้ปากแห้งด้วยนะคะชอบมากๆเลยจะบอกว่าการที่เราไปเที่ยวสงการอะไรอย่างเงี้ยอย่าใส่คอนแทคเลนไปเพราะว่าบางทีเนี่ยไปโดนพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะติดเชื้อได้นะ,ะอันตรายมากๆนะขอบอกก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เล่นสงการเนี่ยแอมจะไม่ใส่คอนแทคเลนนะแล้วก็จะไม่ติดขนตาปลอมด้วยเพราะว่าติดขนตาปลอมไปโดนน้ำยังไงมันก็แบบหลุดกระจายอยู่ดีนะคะเพราะฉะนนนั้ี ต้องปัดขนตาให้แบบปัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่ที่สุดนะซึ่งที่ปัดขนตาที่แอมจะเลือกใช้นะคะก็จะมีแค่2อันนะที่แอมคิดว่ามันสุดๆแล้วนะคะก็จะเป็นของเมเบลีนนะรุ่นนี้จะเป็นไฮเปอร์ o คลนะคะเขาจะมีแบบเป็น Waterproof กับไม่ Waterproof นะก็ะให้เลือกเป็นแบบกันน้ำนะคะก็คือ w a t e r p ร o พูนะ,ะอันนี้ประมาณร้อยเท่าไหร่เอ่ยร้อยสี่บาทนะลองไปหาซื้อกันดูนะคะตัวนี้กันน้ำได้ดีมากๆนะ และอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ยาวมากกันน้ําดีมากแล้วก็ขนตาเด้งมากแบบไม่ได้อวยแต่เป็นแบบเป็นเรื่องจริงๆที่ฉันใช้แล้วแบบรู้สึกดิชารู้สึกว่าชอบมากๆแต่ดิคุนไปนะดิ <c oughs> ชานชอบมากๆนะั <c oughs> ่นก็คือนี่เลย ของรค่ะรุ่นมิสแมง่ะนะอันนี้เป็น Waterproof นะน้ำเหงื่อทำอะไรนางไม่ได้นะแต่ว่าถ้าแบบใช้แบบเขาเรียกว่า e อ y d a y l ลุ k เนี่ยอาจจะล้างยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าใช้วันสงการรับรองนะะว่าอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่โคตรเด็ดคือปัดไปเนี่ยนึกว่าแบบติดขนตาปองไปนะเพราะว่ามันยาวจริงๆแล้วก็แบบหนาจริงๆนะคะอ่ะ สำหรับอายไลเนอร์นะจริงๆอาไลเนอร์ er, มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งของเวทแอนด์ y นะคะเป็นแบบหัวจิ้งจุ่มนะแต่ว่าตัวนั้นอนะแอมใช้หมดไปแล้วนะคะแอมก็เลยไม่ได้เอามาพูดนะแต่ว่าตัวอื่นที่แอมเคยใช้เนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่นะคะแอมก็เลยไม่อยากแนะนำเนาะก็ลองหาหากันดูนะคะซึ่งไอเทมทั้งหมดในวันนี้นะที่แอมเอามาพูดก็เป็นไอเทมที่แอมใช้จริงๆนะช่วงสงการแล้วก็ เอาอยู่นะคะแล้วก็รับรองว่าถ้าใครใช้ตามนะคะต้องเอาอยู่เหมือนกันแน่ดอนนะคะตอนนี้เนี่ยมีเฟซบ o ๊กแฟนเพจแล้วนะคะชื่อว่าเอมมี่กิติยานะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มีสแกมนะคะชื่อว่า Make Up under score Emmy นะคะก็ฝั่งเพื่อนติดตามกันด้วยเนาะ,ะแล้วก็เล่นสงการนะคะระมัดระวังนะคะแล้วก็อย่าลืมแบบรักษาขนุรทำเนียมประเพณีไทยนะคะก็เล่นกันแบบเบาๆเนาะ,ะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่นะระดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะ,ะเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับปีนี้นะคะลาไปก่อน คมเมกันไว้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย